สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวตลาดคลองถม อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจ้า
ทีวีช่องใส่เนาะ เงินออก
โอ้ย บักหุ่ง บักแตงถุงจักบาทค่ะ
แตงถุง 20 ครับ
20 บาท ถุงใหญ่ๆ จ้า
พริก 20 แตง 20
แล้วก็มีน้ำตาลเนี่ย เดี๋ยวก็เห็น
ไม่ อันนั้นจืดแล้วนี่ กินได้เลย
หน่อไม้เพหวานบ่ค่ะ
หน่อไม้หยัง เพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยัง ขอยังไหม
โอ้
บ่แม่นหน่อไม้หวาน ต้มแล้วมันสิจืดแล้ว
นี่จืดกินได้เลย เหลืออยู่ถุงหนึ่ง 10 บาท มีมะม่วงแช่อิ่ม
แล้วค่ะ อันนี้ตำแหลกปลาแดกแซ่บ
ชิมดูได้นะพี่ ชิมดูรสชาติได้จ้า ตำป่า ตำลาว ตำกุ้งสดครับ มีจ้า สั่งได้เลย
ยำแซ่บ
ลาบหมู ลาบเป็ด ลาบปลาดุก
ลาบหมู
จ้า โอ้ย
ค่ะ บอกลาบหมู ลาบ
ไข่ที่เสียงดังครับ
เจ๊ พ่อค้าร้านนั้นหูหนวก ให้บอกแม่พ่อค้าบอกบ่หูเรื่องเนาะ
อะไรนะกันจี
ลาบหมู ขนมมาจ้า
ใกล้ อันนี้ลาบงัวจ้ะ ลาบงัว ต้มงัว ต้มเนื้อ ลาบถุงจักบาทพ่อค่ะ
60 ครับ ก้อยขม
ก้อยขม 60 ต้มเลยค่ะ
30 50 ครับ
ผงฮานากะ
ข้าวขาหมูจ้านี่ ขาหมูห่อไปกินอยู่บ้าน
มันบักย่างอันนี้ไหม อยู่ทางฝั่งสาวฝั่ง
โอเค ตรงนี้ คือว่าบ่เอาแบบมีน้ำ
เอาแบบบ่มีน้ำ
ตัดให้ใหม่ได้
ขาหมูเปื่อยดีจ้ะนี่ ขาหมูเปื่อยดี
จ้า
ผู้เฒ่าก็กิน กินแซ่บ
50
บ่ใส่น้ำเนาะ แยกบ่
มีหลายราคาจ้ะ มี 50 มี 80
แยกกับบ่แยก
40 30
ไม่จิ้มบ่
มี
มีผัดเผ็ดหมูป่าพร้อม
แยกน้ำบ่ เผื่อไปเนี่ย เผื่อน้ำไปเนี่ย เผื่อ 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 จ้า
ใส่น้ำมันบ่ไหวดอก ร้านชายมัน
หมูมื้อละจัก เทื่อละจักกิโลค่ะ
ประมาณ 40 โลครับ
40 โล
40 ถึง 50 โล อ่า
ผู้ใดอยากซื้อก็มาเด้อจ้า นี่อยู่ตลาดอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ อำเภอ ตลาดคลองถม หลังซีเจ วันอังคารกับวันเสาร์ ผู้ใดสะดวกสแกนก็ได้ ขาหมูบ่ค่ะ
ขาหมูครับ
คนกำลังมา ตลาดมีสองข้างทางเลยจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเทื่อละข้าง
อุ้ย เอ้า
ข้าวมันไก่ก็มีเด้อนี่ น้ำจิ้มอ ร่อยสูตรเด็ด น้ำซุปนัวๆ
เป็นแฟน
ฮะ
เศร้าแล้วนะ แนวแต่บ่ดีเศร้าแล้วแน่นอน ผมก็ ผมสอนผู้ลังตามาเป็นแฟน
อาหารทะเลก็มีจ้านี่ นี่แกงส้มจ้านี่
บ่มีให้คือจักคน
เอามาเต็มหม้อหมดละจ้านี่ จะหมดแล้ว
ก็ขอบคุณนะพี่น้องหลายอย่างหลายแนวกันนะครับ ขอมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ
อันนี้จะเป็นป่นลวกผัก ผู้ใดคร้านเฮ็ด เมื่อฮอดบ้านไขถุงกินโลด อันนี้แจ่วปลาร้า มีลวกผักให้ ลวกผักนี่มัดเท่าไหร่คะ มัดละ 10 บาทเด้อจ้านี่ มัดใหญ่ๆ นี่ บ่ต้องไปลวกให้มันเปลืองไฟยาก เปลืองถ่าน เปลืองแก๊สยาก เพิ่นลวกให้แล้ว แจ่วนี่จักบาทคะนี่ ทุกอย่าง 30 แกงส้มก็มี
หมดแล้วพี่ เหลือเป็นกบแมงดากับปลาทูแมงดา เอาน้ำเหลือให้
ลูกค้าประจำมันก็สิมาซื้อ <laughs> ขอทานได้เด้อค่ะเด้อ
ผักสามมัด 20 บาทเลยพี่ รวมได้ครับผัก
มีหนึ่งค่ะ โอ้ ลวกหน่อข่า ต้มหน่อไม้ อันนี้ผักหยังคะนี่
ผักปัง
ผักปัง อันนี้ผักหมูเงี้ยว อันนี้ลวกกวางตุ้ง ผักลำบ่ค่ะนี่
จ้า มีอีหล่ำ ยอดฟักข้าวจ้า
ผักขม มีกระเจี๊ยบ
ยอดดอกแค
ยอดดอกแค
ยอดสะเดา กะหล่ำ
แม่ค้าเพิ่นก็ผู้งามผู้งามเด้นี่ ผู้ใดสนใจมาเด้อจ้านี่ ตลาดคลองถม อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ มีทุกวันอังคารวันเสาร์ ป่นเพิ่นก็แซ่บแซ่บ เอามาเต็มหม้อนี่หมดละนี่ ไส้หมูทอด มาบ่ทันเพิ่นจ้านี่ ขายหมดก่อน ขายหมดแล้ว อันนี้มีปลานิลลุยสวน ชุดละ 60 อันนี้ต้มแซ่บไส้อ่อน 40 ต้มเอ็นหมูแซ่บถุงละ 40 มันแซง โอ้
บอกว่าขายตอนเต็มร้าน
แม่ค้าขายหมดก่อนเลยเด้ ปกติเต็มร้านนี่หมดแล้วนี่ มีแต่สิเตรียมเมือแล้วนี่
มื้อนี้เพิ่นขายบ่ค่อยดี
เอามาเต็มถังนั่นเหลือซ้ำนี่เด้อค่ะนี่
จ้า มาพักกินน้ำเนี่ย
อันนี้ปลานิล ขี้คร้านไปคั่วอยู่บ้านเพิ่นก็คั่วให้แผ่ให้
แม่น
เอาไปเอือบ ไปทอด ไปหมัก ไปนึ่ง แซ่บคือกันจ้ะนี่ อันนี้แบบตัวน้อย อันนี้แบบหมักแล้ว
แม่น
อันนี้สับมาให้เป็นชิ้นแล้ว
จ้า
บ่ต้องไปสับ มันเปลืองเขียง คร้านล้างกัน อันนี้ผัดไทย เป็นตาแซ่บเลยหั่น
บ่ใส่น้ำมันผัดนะครับ 20 บาทเลยครับ
เอาเนี่ยค่ะ ถุงห่อหนึ่ง
ใช้น้ำมันผัดนะครับ
เหมา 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 พ้อกันอีกล่ะ
แม่กิน
โอ้ อันนี้เพิ่นยกทะเลมาเลยเด้อค่ะ นี่แซ่บทะเลนี่ แซ่บทะเลดองซีอิ๊วเกาหลีซีฟู้ด นี่แมงกะพรุนจ้านี่ แมงกะพรุน โอ้ น่ากินแฮง อันนี้แซลมอนดอง ราคาบ่แพงค่ะ ราคาบ่แพง
50 ทุกกล่อง
ไอ้ถ้าเรากวนแบบเหนียวแบบ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว จะเปิดยัง เจ้าบ้าน
องุ่นจ้านี่ ผลไม้เยอะแยะเลย มีทุกอย่างที่ให้เลือกสรร ปลาเผา
จุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ศูนย์มะเร็งอะ
โอ้ย ตายแล้ว
เหมา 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 เหมาเลย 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 ยายถืกเลขอยู่ เออ